นี่ ชุบตัวเสร็จไปตัวประกันเลย
Welcome to Al Mazrah.
ชุบตัวชุบตัวที่ไหนโอ้โหเหี้ยไกลจัง โอ้มีแต่ที่ไกลๆอ่ะ เอ้ยก็ไม่ไกลดีหว่า ไปเอารถเลย กูนึกว่าเราอยู่บนสุด
They tagged me!
ล้มอีกแล้ว
เดี๋ยวข้างบนใช่ไหม
นะเคลียร์ก่อน
ข้างบนใช่ไหม เอาไปไหนแล้ววะ
I'm hit!
ตัวเข้ามายิงไปยิงไป
Not letting you go out like that!
Go like that.
Ultra One, activity is increasing near your location.
Ancestors, watch over me!
Stay alert.
ยิงมาจากไหนวะ อ๋อ
Taking effective fire!
เยอะอะไรขนาดนี้ข้างหน้า เอ้าโดนยิงแล้วล้มอีกแล้ว
Taking effective fire!
อ๋อบนดาดฟ้าที่ตึกที่เราอยู่
I need you back in the fight! I'm back up!
ไปเอารถ เหี้ยเข้าประตูก็ได้วะ กระโดดไม่เข้า
Now, took her out. I'm taking fire.
ไปเปิด UAV
เจ็บเลยเจ็บเลย
นี่มันห้าตัว
Completing contracts earns you cash to buy gear and upgrades. Ultra One, there's an enemy stash house near your location. Take it down.
ไปเลยไปเลยไปเลย ไม่มาวะ
ดูแมปดูแมป เอ้า โจ้ไปไหนวะ
เพื่อนมัน UAV
นี่เปิด UAV
อ๋อผมก็ว่าไม่ได้อยู่
Ultra One, be advised you are approaching the target.
เอากูหลงทาง เอ้ยเหี้ย
Enemy contact!
Ultra One, armored enemy reinforcements are incoming.
เหี้ยเจ็บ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 
เฮ้ยช่วยด้วยกูเจอโล่กูเจอโล่เออ
เอ้าอยู่ในบ้านนั่นเหรอ
Suck on this, cabrón!
ระเบิด นะ
โอ้โหโอ้โห
Shoot them, not me! Take much more. Quit crying, you'll live. Watch your fire, you
เฮ้ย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 
เหี้ย
คนเดียวกัน
เฮ้ยข้างหลัง
Dishonor your family! Contact!
กระสุนจะหมด ทะลุได้เหรอ
ได้เป็นรถไฟฟ้า
เฮ้ย
เฮ้ย โดนน็อก
I've got you! Hold tight! Good to go.
มานะมันมา
ระวังระวังระวัง
Be advised, the stash is open. Secure that equipment.
I'm taking fire!
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด โอ้ย กดเปิด โหดมาก
มีอีกนะ
มี
ก่อสองอยู่ไอ้โจ
มีรถมาอีก
They tagged me!
ส้มแต่ของไม่ดีแล้ว
เออ หมดแล้วไปไป
มีรถแดง มีรถแดงด้านนอกน่าจะบอด
ขึ้นข้างบนไป เฮ้ย
ไปต่อเลยไหม
เออไปไปนี่
ไหนวะ มันแท็กอะไรวะ
ฮะ
มันแท็กอะไรไปเมื่อกี้
ปรับ เหรอไม่มี
ไปเติมกระสุนก่อนไหม
ช่วยตัวประกันอยู่ไหนวะ
ไปเติมกระสุนใกล้ๆก่อนไหม
ตรงไหนวะ อ๋อไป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 
คนมีซาคินป่ะ
แท็ก56
ไปต่อไหมเราต้องโฮมอีกคีย์การ์ดไหมอันอื่น
ไม่มี โอ้ของไม่ค่อยดี
โฮที่ไหนวะ มี quest ช่วยตัวประกันไหมใกล้ๆ
เออเมื่อกี้หาไม่เจอว่ะ เดี๋ยวหาอีกรอบ โอ้มีไกลไกล อ๋อนี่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  ไม่ไกลไม่ไกล ขับรถไปขับรถไป
ออกสามมัน 30,000ใช่ไหมอันนี้น่าจะซื้อได้แล้วนะ
เอ๊ะนี่เอาฮอไปไหม
ไปไป
ใช่ใช่ใช่ซื้อได้แล้ว ซื้อของก่อน
ไปรวมเงินซื้อของกัน
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วมาเอารถแล้วก็ไปซื้อของที่นี่ก่อน ข้างหลังข้างหลัง
อุ๊ย
อะไรวะ
เสียงรถมาว่ะ
รถกูรถกูนี่ไง จะพาไปร้านพาไปร้าน
โอ้ย
มาเลยมาเลยมาเลย
เฮ้ยรถมาใครมา
รถบอลรถบอล ร้านอยู่ข้างในเหรอ
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงกูเนี่ย
อ๋ออยู่ข้างๆทางนู้นมี
I'm taking fire!
เคลียร์ให้มันเคลียร์ให้มัน กูดับเงินไว้ข้างหน้า
เอาเงินไหม
ให้ไปแล้ว ฝาก ฝากซื้อแผ่นเหล็กให้ด้วยถ้าเหลือ อ๋อไม่เหลือนี่หว่า เอ้ยได้
เนี่ยแผ่นเหล็กแล้ว
เอา ซื้อได้อีก
ไป เอาฮอกลับไปเอาฮอ
เนี่ยตังเหลือ1,200ซื้อแผ่นเหล็กไปเลย แผ่นเหล็กได้ใช้อยู่แล้ว
อืม
แบกหมดใช่ไหมไป กลับไปเอารถ เออ
มีฮอ คนนี้รถ
โอ้โหแทบพัง
Be advised, enemy operators secured a weapons
มีคนเคสเอาวะ
นี่ไงมี
case.
ล่าปะ
คนได้ไป แล้ว
Locations are marked on your TAC map.
ไม่ล่าไหม
นี่มึงจะออกอันนี้หรือมึงจะเอา weapon case อ่ะ
แต่มึงอะ โกงละอะไรก็ได้
แต่อยู่บนฮอเสียเปรียบนะ อันนี้ก่อนก็ได้
จะไป ทางออกเนี้ยถ้ามันจะไป ใกล้มันสุด
ขวดมันมั้งขวด
เอ้ย
เอาเปล่าตกลง
อันนี้ไปหามันเหรอ
เราเปล่า
ต้องขึ้นสูงกว่านี้นะ มันโดนมันสอยแน่ฮอใกล้แตกก็ได้ ขับรถมันขับรถอยู่
รถข้างล่างรถข้างล่างน่าจะคน
รถบอทรถบอทรถบอทกูดูแล้วกูเห็นแล้ว
ขึ้นรถอะไปขึ้นรถว่ะเฮ้ยเฮีย สวย ลงรถใหญ่เลย
อยู่บนรถคนหนึ่ง
มันมีคน
เฮ้ยเช็ดมุมไม่ได้มุมไม่ได้มุมไม่ได้เสือ
เสือมึงไปบินเป็นจี้มันอีกไปบินเออ
ไม่กลัวโดนใช่ไหม
มึงไปลงไปขอ
ถ้ามันอยู่บนรถอะ
มึงเคยดูหนัง Battlefield ไหมล่ะ มึงก็เกินไปแล้วมึงนำมันไปแล้วมึงนำมันไปแล้ว
ไปเร็ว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 ไป
มึงนำมันไปแล้วกูยิงยังไง เอออย่างนี้พอมันไปปุ๊บแล้วก็ค่อยๆไปตามไปตามเออ ลงไปกดไม่ใช่มัน ลองดูอีกทีเลย ฟังเลย
นี่อีกคนหนึ่งก็ ล่าไอ้นี่ก็
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
ล่า
Stay sharp.
เสียง
เหมือนจะต้องลงละ
Ultra One, enemy operators have secured a weapons case.
อยู่ใช่ปะ
นี่ไงโด
Targets are marked on your TAC map.
นยึดไปแล้ว อยู่ที่รถคันนั้นละ
จะลงไหมจะลงไหมจะลงก็ลงไปเลย ของเราลงไปบวกไปใกล้ๆเลย มันหมดแล้ว ก็
เข้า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  ล่วงแล้วล่วงแล้ว
I'm up! Let's take the fight to them!
เอ้า ข้างหลังตู้ เพื่อนมันวิ่งเข้ามา
กระสุนจะหมดว่ะ
ปิดประตูหน่อยปิดประตูหน่อย
มันยิงกูนะเมื่อกี้
เฮ้ยเชี่ย
มันยิง
ประตู ปิดประตู
ปิดไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
ระวังนะมันสองอาจจะมีอีกคนหนึ่งนะ
กูเก็บกล่อง เอง
I owe you.
เก็บ
Chuck some
Weapon case
เลยเก็บเลย
of the
secured. Get to extraction fast.
เฮ้ย
Your location is being tracked.
กำลังบอกอย่าเพิ่งปิดกล่อง เอาวางไว้กับพื้นก่อนโหลดของโหลดอะไรมันเรียบร้อย
อ๋อไม่เป็นไรมันมีคนไอ้นี่อยู่แล้ว
อะไรไม่ทันละ ออกออกออก
ออกทางนี้เลยไป
ชุดแนว50 โอ้โห เฮ้ย
Throwing Molotov!
กล่องกระสุนก่อนไหมไม่มีกระสุนแล้ว
Over here!
อันนี้
Dropping ammo here!
เฮ้ย ออกทางไหนวะ ออกทางนู้น
หาที่ออกให้หน่อย
ออกยังนี่ไงอยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวคนมา อุ้ย
ไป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  ออกไหนอะ ที่ตรงโน้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ก็ที่เดิมที่เราตายไม่เหรอ
คนหรือบอทวะ
บอทบอท
เดี๋ยวกูไปให้ไอเสือมึงประคองไอ้ต้าไว้ ไปด้วยกัน
ไปได้ไกล
กูไปกดให้ ไอ้ที่มึง mark เอาออกได้ไหมไอ้เที่ยมอง
เนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทีนี้หาจุดไหนที่ ตั้งรับดี ที่สุด
Ultra One, Dino 4 is inbound for extraction. We're 2 clicks out.
ต้ามึงหลบไปก็เท่านั้น
เราได้ของด้วยกันไหม
Ultra One, we have visual on the LZ. Keep it clear.
ขึ้นฮออย่างเดียวนะต้า มึงรอดพวกกูก็ได้เหมือนกัน ไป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 
Dino 4 is at the extract point. Be advised, we can't stay here long. All Ultras Oscar. Dino 4 is RTB.
ดูข้างหน้าให้ซ้าย ขวา ซ้ายโล่ขวาโล่
ยอด
ซ้ายโล่ขวาโล่
ยอด
เยี่ยมว่ะ เอาแล้ว
ยิงไอ้ต้าคะยิงกล้องมาดีกว่า
เพื่อ
Shoot them, not me!
เอ้ยดูซิจะได้อะไรลุ้นกัน ได้ปืนอะไรมา
มาสิริ
มันจะคืออะไรอ่ะมันจะสุ่มเหรอ
ใช่ ไอ้เหี้ยได้แค่3คนอื่นเขาได้6ได้7
คืออะไรอ่ะ
ได้ 3อย่าง เนี่ยได้ skin เฮลิคอปเตอร์
อ๋อ เออแค่นั้นเองเหรอ อ๋อเพราะเราขับฮอไปไงมันเลยให้ skin เรา
ไม่คุ้มไม่คุ้ม ไอ้แต่ก็โอเค ไปตบเอา